ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
ทำตัวลับๆ ล่อๆ อยู่ได้
มาตอนไหนวะ
กูสอนมึงเอง
เฮ้ย
รู้ดำรู้แดงไปเลย ในเมื่อเป็นสิ่งที่มึงไม่ชอบ กูส่งกำลังกับมึงแล้วแหละ
สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค jungle2 นะครับ ก็โอเคนะครับทุกคน ผมเนี่ยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมเนี่ยไม่ได้อัปโหลดคลิปเลยนะครับ ก็ผมเนี่ยเป็นไข้หวัดมาลาเรียนะทุกคน ก็ไปตรวจเชื้อมาแล้วนะครับ ก็ผมเนี่ยติดเชื้อไข้หวัดมาลาเรียนะทุกคน ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยนะครับ เป็นเวลา 3 วันแล้วนะ แต่ตอนนี้ผมมาดีขึ้นแล้วนะครับทุกคน ก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ก็ผมก็มาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็วันนั้นนะ ผมเนี่ยได้ไปตามหาคนหายที่ป่านั่นแหละนะครับทุกคน ก็ได้ไปเจอกับลุงเขานะ ก็โดนทำร้ายอยู่นะครับทุกคน ก็เกือบจะไม่รอดแล้วนะครับ ถ้าผมไปเจอไม่ทันนะ ก็ผมเนี่ยไปเจอพอดีเลยนะครับ ก็ผมเนี่ยได้หาวิธีช่วยเขาเอาไว้นะครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็จะกลับมาดูนะว่าผมอาจจะเจอเพื่อนเขาอีกสองคนหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับทุกคน ก็รอดูด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาตามหาคนหายเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ครับทุกคน แล้วเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็ไปรอดูนะว่าผมอะจะเจอคนหายหรือเปล่า หรือว่าผมจะเจอกับอะไรนะครับ ครับทุกคน เราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับทุกคน ก็ลุงอีกสองคนเนี่ย เขาก็ได้กลับบ้านไปแล้วนะครับทุกคน ก็เขาบอกว่า ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ก็เขาเนี่ยก็ทำใจแล้วนะครับ เขาก็ได้กลับบ้านกันแล้วนะครับทุกคน ก็ผมก็จะมาดูต่อนะครับทุกคน ก็เผื่อจะเจอนะ ก็เหมือนฝนจะตกเลยนะครับทุกคน ก็ป่าเนี่ย ออกจะมืดมากเลยนะครับทุกคน ก็ผมเนี่ย ไม่ได้อัปโหลดคลิปเลยนะครับทุกคนก็ เป็นไข้มาลาเรียนะก็แย่เลยนะครับทุกคน ก็เพิ่งจะดีขึ้นนะ ก็เป็นเวลา3 วันเลยนะครับ เล่นผมไปไหนไม่ได้เลยนะครับทุกคน ก็ วันนี้ผมก็ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็จะมา ตามหาคนหายเหมือนเดิมนะทุกคน ก็ <coughs> ไม่รู้ว่า จะเจอกับคนหาย หรือว่าจะเจอ กับอะไรนะครับทุกคน ก็ เหมือน จะได้ยิน เสียงคนคุยกันอีกแล้วนะครับทุกคน ผมไม่รู้นะว่าผมเนี่ยคิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้ยินจริงๆนะทุกคน ก็อาจจะเป็น พวกที่ คิดไม่ดีกับเรานะทุกคนเราก็ต้อง เงียบๆไว้ก่อนนะครับทุกคน ก็ผมเนี่ยจะเดินพยายามเดินเงียบๆนะครับ ก็ ถ้าเจอเขามีชีวิตอยู่เนี่ย ก็ดีมากเลยนะครับทุกคน แต่ว่าผม ไม่การันตีนะทุกคน ผมคิดว่าถ้าเจอเขายังอยู่เนี่ยก็ดีเลย เพราะว่ามันผ่านมา3 วันแล้วนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะเขาอาจจะหนีรอดก็ได้นะทุกคน ป่าเงียบมากเลยนะครับทุกคน ก็ ถ้าผมหยุดเดินเนี่ย เงียบกริบเลยนะครับ แต่ตรงนั้นนะผมได้ยินเสียงคน คุยกันจริงๆนะครับทุกคน ก็เหมือนจะมากับลมนะ ก็ผมเนี่ยเดินมา พักใหญ่ๆแล้วนะครับทุกคน ก็ยังไม่เจอ คนหายเลยนะครับ ก็ผมอยากจะลองเดินอีกสักพักหนึ่งนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลาเริ่มเย็นแล้วนะครับ ผมก็จะเดิน ดูเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็ ถ้าดูอีกสักพักหนึ่งเนี่ยถ้ายังไม่เจอเนี่ยผมก็จะ เดินทางกลับแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ย ตามหาพักหนึ่งแล้วนะครับ เฮ้ย
เอาวัด
ผมได้ยินเสียง ใครไม่รู้นะทุกคน เหมือนผมจะเจอตัวแล้วนะครับ เฮ้ยใครวะ ใครก็ไม่รู้นะครับทุกคน ไม่เคยเจอเลยนะครับ ผมจะไม่ทักเขานะ
นี่ เนื้อสัตว์มัน เป็นเงินของกูแล้ว ใครแอบมองกูอยู่ ออกมาเถิด คนผู้ใดที่แอบมองกูอยู่ มึงออกมาแต่กูเถิด มึงไม่ต้องมาลับล่อๆกับกูหรอก มึงนี่นะ ยังไม่อีก มึงจะมาดีๆ เรื่อยกูไปตามมึงมาเอง ฮะ ไอ้หนุ่ม มึงแอบมองอะไรลับๆล่อๆกับกูอยู่วะ
มันหมายถึงใคร
มึงข้องใจอะไรกับกู มึงก็เข้ามาคุยกับกูดิวะ ทำเป็นเฉยอยู่นะ เดี๋ยวกูจับกินตับแม่งเลย หิวหิวอยู่ด้วย หิวจริงๆเลยว่ะ มึงไม่ต้องทำตัว แต่มันดูลับๆล่อๆแล้ว มึงออกมาเหอะ
ผมเนี่ยไม่รู้เลยนะทุกคนว่าเป็นใครนะ
มึงคิดว่ากูไม่เจอมึงเหรอ ฮะ กูแค่นั่งสมาธิมองมึงกูก็เห็นทุกอย่างแล้ว เฮ้ย มึงต้องออกของจริงเลยใช่ไหม กูจะเตือนมึงเป็นครั้งสุดท้ายหนุ่ม ถ้ามึงไม่ออกมาคุยกับกู กูจะกินมึง เอามาเป็นทาสกู กูต้องออกทำลายมึงกัน
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นใครนะทุกคนผมไม่เคยเจอเลยนะครับ
โอ้นี่มึงไม่ได้ยินเข้าหูมึงบ้างเลยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ กูพูดมึงไม่ฟังใช่ไหม อยากให้กูต้องใช้ไม้แข็ง แล้วกูจะกินตับให้หมดเลย ไอ้พวกนี้
เอ้า มันหายไปไหนวะทุกคน ไหนวะเฮ้ยเอ้ย เอ้ย
ทำตัวลับๆล่อๆอยู่ได้
มาตอนไหนวะ
กูสอนมึงเอง
เฮ้ย
รู้ดำรู้แดงไปเลย ในเมื่อกูยิ้มไม่ชอบ กูลงกำลังกับมึงแล้วแหละ
มันมาโผล่หลังผมตอนไหนไม่รู้นะครับทุกคน
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม
ตีนมันหนักมากเลยนะครับ
นี่กูรอดเหรอวะ
ผมเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นใครนะทุกคน แต่เหมือนจะ คุ้นแล้วนะครับ ก็ผมเริ่มจะคุ้นแล้วนะ ก็ ผมจะแอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะทุกคน
กินตับให้หมด
ก็เมื่อกี้เกือบจะเสร็จมันแล้วนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่า ใช่ อาจารย์ดำเพื่อนสนิทของ อาจารย์มูเซอร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ว่าเหมือนเลยนะครับ
เหมือนกูจะสัมผัสอะไรบางอย่างนะ กูสัมผัสได้อยู่นะว่ามึงอยู่แถวๆนี้
มันยังไม่
มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอวะ
หยุดไล่ตามผมอีกนะครับทุกคน
มึงเป็นศิษย์ของมูเซอร์ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย มึงเป็นศิษย์ของมูเซอร์ใช่ไหม แล้วจริงๆเว้ย ก็หน้าให้มึงเจอแล้วหน้ากูเต็มๆเนี่ย มึงออกมาหน่อยดิเฮ้ย มึงจะกลัวกูทำไมวะ อยากเจอ ศิษย์ของไอ้มูเซอร์จริงๆว่ะ
มันเนี่ยไปทางนู้นแล้วนะครับทุกคน
หนีได้หนีไป
ก็เมื่อกี้ผมเกือบจะเสร็จมันแล้วนะครับ ผมก็ว่ามันหายตัวไปไหนนะทุกคน มาโผล่ข้างหลังผมตอนไหนก็ไม่รู้นะ ตีนมันเนี่ยหนักมากเลยนะครับ โอ้โหคิดว่าจะไม่รอดแล้วนะผมเนี่ยสับตีนแตกเลยนะทุกคน ก็ตัวผมเนี่ยได้บาดแผลเยอะพอสมควรเลยนะครับดูนะครับ ทุกคนดู แล้วก็ผมไม่คิดว่าจะเจอกับมันนะ ก็ผมเนี่ยไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ผมคิดว่าอย่างเดียวน่าจะเป็น อาจารย์ดำนะ เพื่อนของท่านอาจารย์มูเซอร์นะที่ ผมเนี่ยเคยดูช่องของเพื่อนคิงนะ ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับทุกคนผมเนี่ยจะกลับไปถามเพื่อนคิง อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ผมก็ไม่เจอคนหายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาตามหาเขา คลิปหน้านะทุกคน ก็คลิปนี้ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ